มาครับรีวิวบ่อตกปลาที่คาเฟ่เราวันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทได้อะไรบ้างนะครับ และก็มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับสำหรับเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะนี่ครับเหยื่อหนึ่งถุงนี่ที่ท่านจะได้ นะครับเบ็ดหนึ่งคัน อุปกรณ์พร้อมตกนะครับ เป็นหน้าดินนะครับคันแบบนี้เลยหนึ่งคัน อันนี้คือชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ได้กระชังปลาได้เม็ดโฟมอุปกรณ์พร้อมตกเลยนะครับ นะลูกค้าสามารถเลือกตรงเออตกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเซตสองเก้าเก้านะครับสองเก้าเก้าอีกแพ็กเกจก็จะได้เบ็ดสองคันเหยื่อสองชุด นะครับ ก็เลือกที่นั่งได้หนึ่งซุ้มนะครับ เลือกซุ้มนั่งได้หนึ่งซุ้มเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยเห็นไหมมีที่ชาร์จแบตมีเปลให้นอนเนี่ยครับ เนี่ยจะได้แบบนี้เลยนะ สามารถเอากับข้าวอาหารมาทำกินได้แล้วมีชุดเตาชุดอะไรพร้อมให้ย่างนะครับพร้อมเกลือนะครับคือพร้อมย่างทานได้เลยนะครับห่อข้าวมากินได้เลยนะนั่ง feel เหมือนครอบครัวนะครับสองเก้าเก้าเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ส่วนเครื่องดื่มเรามีร้านค้าไว้บริการอยู่ด้านโซนด้านด้านหน้านะครับ ที่เป็นมินิมาร์ทคาเฟ่นะครับสั่งน้ำปั่นสั่งเค้กสั่งกาแฟอะไรมาทานที่นี่ได้หมดเลยเหล้าเบียร์เรามีขายหมดนะครับนะ สามารถนั่งทานตรงนี้ได้เลยมีกระติกน้ำแข็งมีอะไรให้หมดเลยนะครับนะซุ้มก็มีหลากหลายที่นะครับนี่ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ห้องน้ำสะดวกสะอาดสบายมีห้องครัวให้นะครับ หรือใครอยากมา feel แบบทำกินเองมายามเย็นนะครับ ตกปลานะครับ หรือไม่อยากตกอยากเอามานั่งบรรยากาศทานข้าวเราก็มีปลาพร้อมไว้ให้บริการนะครับ ถ้ามาตกที่นี่หรือมามามาทำกินที่เราคิดแค่หกสิบห้าบาทนะครับ หรือลูกค้าตกไม่ได้อยากชุดสองเก้าเก้าตกไม่ได้ไม่อยากย่างทานนะครับ แต่ตกปลาไม่ได้เลยชุดสองเก้าเก้านะครับ ตกปลาไม่ได้ส่วนใหญ่คนตกปลาไม่เป็นนะ ก็สามารถให้ลูกน้องผมตักปลาที่นั่นมาหนึ่งกิโล ถ้าสองเก้าเก้าเราก็ตักให้โลครึ่งนะครับ ก็คือสามารถเอามาย่างมาทำกินได้เลยนะนะลูกค้านะครับ ก็แบบ แบบดีๆเลยแหละนะครับ นะแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็สามารถลุ้นรับรางวัลปลาใหญ่ได้มูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ปลาต้องอยู่ในกติกาก็คือไซส์ เจ็ด กิโลขึ้นไปนะครับ รับ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ มีลูกค้าตกได้แล้วนะครับ และก็ ยังพิเศษกว่านั้นก็คือลุ้นรับนะครับรางวัลใหญ่บิ๊กแจ็คพอตก็คือปลา สิบ กิโลขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับสองเก้าเก้าแลก หนึ่งพัน นะนะครับนะ นะครับ ถ้าไซส์นี้นะครับเจ็ดโล up ขึ้นไปเนี่ยก็คือนะครับ ก็ได้หนึ่งอ่าก็ได้ ห้าพัน บาทเออได้ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น สิบ โล up ขึ้นไปเนี่ยก็ก็ได้ไปเลย หนึ่งพัน บาทนะนะครับ ก็คือแพ็กเกจนี้ก็ก็ได้หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับนะ วันเดียวได้หนึ่งรางวัลนะนะครับหนึ่งรางวัลรางวัลเดียวนะครับ ถ้าออกแล้วก็คือใครมาก่อนก็คือมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะ ไม่ใช่ว่ามาตกที่หลังแล้วได้อย่างนี้นะไม่มีนะ เวลาตกได้เรามีหลักถงหลักฐานนะครับ ให้ลูกค้าไว้ดูตลอดนะครับนะ ก็มีการมอบรางวัลเราพร้อมถ่ายรูปพร้อมรับเงินสดนะครับ หรือจะเป็นโอนก็ได้นะครับ ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะกิจกรรมเรานะครับเนี่ยลูกค้ามานั่งชิวๆตรงนู้นก็มีนะครับเป็นมีมุมตกปลานี่เห็นไหม เนี่ยฮะนี่ ส่วนบ่อปลาเราก็นะครับอ่ามีกังหันตีบำบัดน้ำให้ตลอดนะครับ คือมีการตีกังหันแล้วก็ลงพวกแร่ธาตุพวกวิตามินพวกอะไรหัวอาหารให้ปลาตลอดนะครับนะเดี๋ยววันให้หัวอาหารปลานะครับนะครับ หลังวันจันทร์ไปนะครับ เราจะให้อาหาร ส่วนวันตั้งแต่วันอ่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เราจะงดให้อาหารนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาตกนะครับ จะได้กินเหยื่อดีนะครับนะตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ หรือใครอยากเอากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้อาจจะอธิบายไม่หมดนะ เดี๋ยวค่อยมามาดูอีกที เดี๋ยวผมตกให้ดูว่าได้จะได้ไหมนะครับนะ มาดูกัน